สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปลาทอดยำตะไคร้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นอีฟจะเอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์กับถั่วลิสงค่ะ เราจะเอาไปคั่วก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาปลาลงไปทอดค่ะ ปลาก็จะ คลุกกับแป้งทอดกรอบนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบปลานะคะ แนะนำใช้เป็นกุ้งลวกหรือว่า ใช้เป็น หมูเอาไปย่างก่อนนะคะ หรือว่าเนื้อเอาไปย่างก่อนนะคะ เราก็จะเอามายำในสูตรเดียวกันนี่แหละค่ะ อย่างบ้านเราถ้าเป็นปลาทอดก็จะเป็นพวกปลาสลิดหรือว่าเนื้อปลานิลนะคะ แบบนั้นจะเอามาทำยำแบบนี้ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้อีฟก็ หาปลาที่มีขายตามท้องถิ่นแถวๆนี้นะคะ อีฟจะจะทอดปลานะคะ แค่ประมาณ ห้าหกนาทีประมาณนี้นะคะ จะไม่ได้ทอดนานมากเนาะ จะแค่ให้แป้งเขาเกาะตัวแล้วก็สุกนิดนึงนะคะ เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยวเวลาเรายำอะค่ะ กลัวว่าเนื้อปลาจะเละนะคะ แต่ว่าตัวแป้งด้านนอกอะค่ะ เวลาที่เขาโดนน้ำยำเดี๋ยวเขาจะนุ่มขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือยำกันเลยค่ะ เครื่องยำนะคะก็จะมีพริกแดงหั่นหั่นนะคะ แล้วก็จะมีหอมแดงตะไคร้ซอยค่ะ จะเป็นหอมแขกหรือว่าหอมไทยก็ได้นะคะ ถ้าเป็นหอมแดงไทยจะอร่อยแล้วก็หอมกว่านะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ ผงชูรสนะคะ ถ้าไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ก็จะคลุกเคล้าทุกอย่างนะคะ ให้เขาละลายแล้วก็ชิมรสก่อนนะ จากนั้นก็ใส่แครอทซอยลงไปเลยค่ะ จริงๆไม่ต้องใส่แครอทก็ได้นะคะ อีฟเอาสีสันเฉยๆค่ะ แล้วก็ตามด้วยเม็ดมะม่วงที่เราคั่วเมื่อกี้นะคะ ใบสะระแหน่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเป็นพวกผักชีหรือว่าต้นหอมนะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็เอาปลาที่ทอดเมื่อกี้นะคะ ลงไปยำคลุกเคล้าเลยค่ะ เวลาที่ปลานะคะโดนน้ำยำแบบนี้นะคะ เขาก็จะอ่อนตัวลงนิดนึงนะคะ มันก็จะได้รสชาติแล้วก็น้ำยำนะคะ มันจะซึมเข้าเนื้อปลาเนาะ ก็จะอร่อยเป็นพิเศษเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ วันนี้ I am hungry ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ